สวัสดีครับผมปู่ฤาษีครับผม
อืมพากันมาหยังน้อว่าเอ้ย
โอ้กมาว่าสิมาหาปู่เนี่ยเห็นอาจารย์ว่ามีฤาษีมาอยู่น้ำว่าสั่นผมก็เลยแวะมาหานี่ล่ะว่าสิมารบกวนนี่ล่ะ
เออ
เอาง่ายๆว่าอยากได้เลขได้เบอร์น้ำปู่นะ
โอ้
ปู่มาแต่ใส่ก็ครับนี่นะ
มาแต่ทางพุ่นแล้วทางภูพุ่นแล้วภูเขากล้วยพุ่นแล้ว
โอ้มาแต่ภูเขาควาย
แม่น
เอาจังไดก็ได้มารู้จักกับวัดอาจารย์มาจังไดครับผม
โอ้เพิ่นไปธุดงค์ทางพุ่นตัวได้ไปพ้อเพิ่นเนาะ
โอ้เพิ่นไปธุดงค์ทั้งคุณได้ได้พ่อเพิ่น
แม่น
อืมจังว่าได้มาหาเพิ่นอยู่นี่น่ะติ
แม่นก็ได้มาเห็นว่าได้เห็นเรากำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
โอ้มาเห็นมาสั่งซอยเพิ่นแหน่ก็จังที่ล่ะจังปู่ฤาษีเห็นนี่ล่ะวัดว่าอารามเพิ่นก็ได้นี่ล่ะเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไปนี่ล่ะ
แม่นอยู่
อืมจังว่าจักสิได้ซ้ำใดก็ YouTube ก็มาเฮ็ดซอยเพิ่นมาเอื้อนคนซอยเพิ่นนี่ล่ะอืมลางเทื่อก็ปล่อยเลขไปงวดบางหนึงบ่ถือหรอกโอ้ยจะเลือดตนอืมคนซื้อนำก็หลายเด้งวดบางหนึงหั่นก็ได้
อืม อืมอืม
บ่ถือ
สิได้มาซอยอีกแห่งหนึ่งซั่นแหล้ว
โอ้ก็สาธุปู่เอ้ยมาซอยเนี่ยให้ เอฟ ซี เฮาได้โชคได้ชัยเพิ่นได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างว่าเพิ่นคันเพิ่นได้เงินได้ทองคันเพิ่นมีเงินมีทองเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างแต่ที่ว่าเพิ่นคนก็ได้เนาะ
แม่นนั่นล่ะ
อืมพอเพิ่นปู่ฤาษีนี่คือได้ยินอาจารย์ว่าคือจังว่าบอกเลขแม่นแต่ว่าคือจังไดปู่ครับ
อืม
อาจารย์ว่าน่ะ
วางซั่นบ่
เคยได้เลขอยู่บ่ปู่
ก็ก็ได้อยู่
มานอนวัดฝันดีบ่ตั้งแต่มานอนมาจะขึ้นแล้วปู่
มันสี่ห้าคืนแล้ววะ
มาสี่หาขึ้นแล้ว
แม่น
ฝันบ่นี่มามาฮอดนี่มาฝันมาได้นิมิตอีหยังดีๆบ่
ฝัน
ฝันยนบ่
ฝัน
เพราะว่าตามหลักแล้วคนมานอนอยู่นี่พวกเขาเจ้ามานอนรักษาพวกเก็บหลังปวดเอวจังซี่เขาเจ้ามานอนนี่เขาเจ้าได้เลขเขาเจ้าก็ได้โชคได้ชัยหลายอยู่ดิจังว่าปู่นี่แห้งที่มาบำเพ็ญมาเพียรอยู่นี่แห้งสิบ่ได้เลขจังสมบ่ซั่นดอกว่าฝันได้เป็นเลขบ่ปู่คือจังไดคือฝันได้เป็นโตคือฝันลักษณะใดครับ
ฝันว่าได้ไปนำเพิ่นนี่แหล้ว
ไปนำ
ย่างไปนำเพิ่นนี่แหล้วเพิ่นแฮ่งย่างเร็วกว่าเพิ่นคือยังทรงย่างเร็วแต่ซึ่งบ่ได้บ่ได้แล่นแต่เราทรงย่างแต่เรามันเร็ว
อืม
อืมออกหน้าเวินเวินก่อนนะเป็นคือยัง
ปู่ย่างน้ำก้นสมบ่คือจังได
แม่นย่างนำก้นเพิ่นแต่เพิ่นย่างต้นหน้าอืมเป็นเป็นคลองวาบวาบไปคือยังแสงไปนำออกต้นหน้าเราเลย
เพิ่นย่างต่อหน้าคือ หมายหมายถึงอาจารย์วัดป่านี่บ่
แม่น
เออโหเพิ่นเพิ่นย่างออกก่อนแต่ว่าเป็น
เป็นแสง
เป็นแสงวาบๆบ่คือสีสีทองย่างวาบๆย่างออกหน้าจังซี่บ่
แม่นแสงคือเฮาส่องไฟต้นหน้าเราไปเลย
โอ
เป็นแพร่รัศมีออกไปจั่งซั้นโลดนะ
้ โอ้แล้วแล้วปู่ฤาษีย่างน้ำก้นซั่นบ่บัดนี้
แม่นยืนอยู่เบื้องทางหลังเพิ่นเพิ่นคือย่างเร็วแท้คือทรง
โอ้ เพิ่นย่างแต่ว่าเจ้าของได้แล่นซั่นบ่ปู่
บ่แล่นแต่ว่าเพิ่นคือทรงย่างได้เพิ่นทรงเร็วไปคือยัง ขาเพิ่นบ่ได้แตะดินเลยนะคือหัวไปซั่นนะ
โอ้คือหัวไปติอันนี้คือในฝัน
แม่น ในฝันในฝันอันนี้ในฝัน
อืม
อืม
แล้ววันนี้ ผมกับวันสิฝันได้เลขอันว่าเพิ่นว่า ผู้ได้เลขได้เบอร์มาฝากตอน เอฟ ซี เฮาบ่ปูวันนี้
ได้อยู่
ได้บ่
ได้อยู่
อืมว่าเพิ่นเลขนี่เป็นเลขฝันบ่คือเลขจังไดปู่คือจังไดได้มาจังไดว่าเพิ่นเลขเฮา
มันก็บ่ได้เว้าบอกตรงๆเนาะ
ฮะ
บ่ได้บอกตรงๆเด้
ว่าโอ้ห่วย บ่ได้บอกตรงๆ
อืม
บอกจังไดเนาะบัดนี้ปู่บอกอ้อมๆบอกจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ว่าเพิ่นเลขนี่ปู่บ่ได้บอกตรงๆว่าติ
บ่ ปริศนาเอานะ
โอ้คันคันบอกตรงจังซี่มันมันเป็นไหนปู่มันผิดศีลผิดหยังสิบ่
อืม มันสิ แม่น มันสิผิดตัว
โอ้ ให้เป็นปัญหา
ให้เป็นปัญหาไป
หลายงวดที่ผ่านมาตั้งแต่อยู่ผู้อยู่อย่างที่อาจารย์เว้าสู่ฟังว่าผู้ให้ที่สุงวดนี่ก็ให้เป็นปัญหาบ่มา
ให้เป็นปัญหา
ให้ไปตีเอา
ให้ไปตีเอาเขาเจ้าเก่งอยู่ดอกผู้เขาเจ้าสิมีดวงมีวาสนา
อืม เอฟ ซี น่ะที่
แม่น
บ้า โอ้แต่ปัญหาก็อยากได้อยู่ดิปู่เนาะ
อืม
บ่พุ่นงวดงวดนี้เนี่ย
อืม
ปู่ได้ตัวใดละปัญหา
สกส บน
สกส
แม่น
สามตัวมันตัวนี้
แม่น
โอ้เกียร์มันเอาตัวท่อใส่หนาเนาะคันเอาตัวท่อใส่กับท่อกสเลยดีเนาะปู่เนาะ
อืม
<laughs> กันท่อกสนี่พ่อแห้งนี่นี่ท่อกส นี่ตัวใดก็ไปหายืมรถได้ท่อกสดีสกสว่าที่ปู่
แม่น
เอาวันนี้เว้านอกเหนือจากหันจักหน่อยเนาะปู่เนาะขออนุญาตบาดค่ำหลายๆเด้อปู่เด้อสกสนี่โดยดุลพินิจปู่นี่ปู่สิตีเป็นจังไดสมมุติว่า มันเคยเปลี่ยนนะปู่เคยเปลี่ยนสมมุติว่าปู่ให้ปัญหาตัวสอตัวกอตัวสอนี่แต่เก่ามันเคยเปลี่ยนจังไดปู่ มันเคยเปลี่ยนไหนตัวกอนี่ ตัวสอนี่มันเคยเปลี่ยนหนังได้แน่ของปู่น่ะ
ต่อ สอมันก็ได้หลายมันได้นั่นแต่เพิ่นสิสลาดตีเอาดอกเพิ่นเก่งอยู่ดอก
เนี่ยว่าที่
แต่โดนเล็กกลับไปก็ สามแน่สี่แน่สอหั่น
อื
อืม
ม หมายว่าที่ล่อผู้บอกเป็นตัวที่บ่บอกเป็นตัวดีตัวนี้เนาะ
อืม
สกสเอาสกสเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่าปู่ฤาษีพันล้านเพิ่นให้เป็นสกส
สกกก็สิรู้จักอยู่ดอกติอืม
โอ้กอนี่ว่าเพิ่นผู้ขานปึกหนาสาโหดนี่กอก็สิตีเป็นเก้าแน่เป็นเกตแน่ไปซะแล้วกอเกตก็มีดีลังเทียปู่ อืมมันหลายแนวที่กอกะเกตก็มีดิ
แม่น แม่น
อืมสกสเด้อพ่อพี่น้องเด้อเออข้าเทียได้โชคได้ชัยข้าเทียได้มีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมร่วมกับปู่ฤาษีพันล้านกับอาจารย์วัดป่าชาบ้านจอมศรีเฮา
อืม
อืมสกสเอ้าปู่มีตั้งแต่นั้นบ่ครับผมมีตั้งแต่ อ่าเลขสามตัวบ่
สองตัวก็มี
สองตัวก็มีนั่นให้ทั้งสามตัวบนสองตัวล่างตัวบัดนี้
แม่น
อืมสองตัวล่างนี่ ตัวใดล่ะปู่ปัญหาเฮา
สจ
สจ
แม่นบ่แม่นสสดิสจดิ
เป็นแค่สจมันเป็นสสโอ้สสกับสมาชิกสภาจังหวัด
เออเป็น เออ
ห่วยคันเว้าจังสั้นนี่เนาะเว้าแล้ว ขอขัดปูจังหน่อยสจ เว้าแล้วเว้าเรื่องเลือกเลือกตั้งมื้อนี้ก็เมื่อเลือกตั้งดอกปู อืม เลขนายกคนที่เท่าไหร่บอกแล้วก็ได้ นายกคนที่สามสิบดิเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยครั้งที่เท่าไหร่บ่รู้แต่ว่านายกคนที่สามสิบคนต่อไปนี่
อืม
สันนี้ผมมา แต่เลขปัญหาของปู่ฤาษีพันล้านกับสจ สจโอ้เอาตีเอารถผมบ่อยากว่าดอกคัน
สอง สองเจ็ดแน่ สามเจ็ดแน่เนี่ยก็แล้วแต่เพิ่นสิว่าแหล้ว
แล้วแต่ผู้ถนัดจังไดเนาะแล้วแต่ผู้ที่เชี่ยวชาญจังได โอ้สมัยตะกี้เนาะตั้งแต่ผมน้อยๆไปน้ำวัดน้ำว่างที่ไปขอเลขเพิ่นเพิ่นก็ให้แต่เป็นปัญหาที่ที่เพิ่นบ่ให้เป็นตัวแต่ว่ามายุคนี้เพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลย อืมสมัยตะกี้ไปน้ำวัดน้ำว่าเพิ่นก็ให้มาแต่เป็นปัญหาที่ละพระเพิ่น เพิ่นเข่งเพิ่นนั่นน่ะนะไปกับพ่อ ไปแล้วเพิ่นก็สิให้เป็นปัญหามั่งที่ละเออสอหอสอจอยอย่างแล้วแต่เพิ่นสิว่าดอก
แม่น
อืมออกมากะ เฮาก็ว่าแปลความก็มาซื้อกะลางเที่ยกะได้โชคอยู่ ลางเที่ยก็แปลผิดไปคือกัน
อืม
อ่าแต่ว่าอักษรเพิ่นน่ะถูกอยู่แต่ว่าเฮาแปลผิดสินะ
อืม
อืม อืมอ่าผมบ่เพิ่นผมเขียนไว้แล้วล่ะวะเดี๋ยวสิสิสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ดอกว่าจังได อืมบัดนี้ปู่สิอยู่นี่โดนปานใดบัดนี้ปู่สิอยู่ โดนปานใดนี่สิซอยเฮ็ดซอยสร้างให้เพิ่นแล้วเพิ่นทั่วเพิ่นบ่ค่อยสิไป
ซอยไปสัก ทั่วแล้วรั่วทั่วดีพุ่นแล้วคือใด
โอ
ก็เบิ่ง
้ มันใกล้สิเข้าพรรษาแล้วนะ
กาลเวลาแล้วเนาะอันแล้วแม่น
เนาะ ฤาษีก็สิวันสิได้หาวัดอยู่คือกันบ่กับพระ
คือกันนั่นแหล้ว
แม่นบ่
แม่น
นะเห็นบ่ นั่นล่ะอยู่นี่ล่ะปู่เอ้ยคาเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยกันปู่นี่นี่คาเทียเลขปู่เขานี่สกสกับสจปู่เขานี่ เอฟ ซี มาตามหาสิเฮ็ดจังได เออบ่พอแล้ว อืมคาเทียสิคาเทียได้เฮ็ดได้สร้างนำกันคาเทีย เอฟ ซี มาหา
มันมีบุญวาสนาสิได้พ้อกันอยู่ดอกติ
ครับผม อืม เอา ก็ เอาสั้นตัวน้ำปูนะว่าอยากที่ว่าสิถามหยังดอกก็ลืมข้าวบัดมาพ่อปูแล้วก็ได้เลขแล้วมันลืมข้าวมันเลยลืม
อืม
จักสิถามมีหยังผลสุดท้าย น้ำปูนะ อืมเอาวันนี้ก็ขอบคุณปูหลายๆครับผมเด้อ
ครับครับ
ปูเด้อจังไดกะงวดนี้ มั่นใจบ่ปูเอาถามดูทีมไทยไว้มั่นใจบ่งวด
ก็มั่นใจอยู่เดะ
มั่นใจอยู่บ่
มั่นใจอยู่
มาประกอบกับฝันที่เห็นอาจารย์เมื่อคืนนี่เห็นบ่
เพราะว่าของ แม่นคือสิเข้ากันอยู่ดอกเบิ่งทรงซอยกันเฮ็ดกันสร้างอยู่
อืม โอ้ครับผม
อืม เพิ่นแหน่เฮาแหน่
อ๋อ ครับผม เอาสกสเด้อพ่อพี่น้องครับผมสกสอ่าปริศนาฤาษีพันล้านนะครับสกสอืมแล้วก็เลขล่างเป็นสจว่าสั่นอืมพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อซึ่งเลขปูเนี่ย ปู่ฤาษีพันล้านเนี่ยเพิ่นก็ให้ถือมากตลอด แต่ว่าเพิ่นให้เป็นปัญหา อืมเนื่องจากว่าเป็นหยังคือให้เป็นปัญหาคือว่าให้เป็นโตโลดกันว่าลางคนคันสมมติว่าให้เป็นโตเนาะเพิ่นก็มีเพิ่นคาร่ำของเพิ่นนั่นล่ะไปเออเพิ่นก็มีแนวคาร่ำของเพิ่นซึ่งแต่ละคนการให้เลขให้เบอร์นี่เพิ่นก็มีแนวคาร่ำของเพิ่นฉะนั้นแล้วอ่าก็พิจารณาเอาครับอืมถ้าจะได้โชคได้ชัยนำเพิ่นผู้มีวาสนาก็คือจะได้โชคได้ชัยอยู่ดอกเนาะเอาวันนี้รบกวนปู่ซ้ำนี่นี่ครับปู่ครับผมขอบคุณปู่ได้หลายเด้อปู่เด้อ
ครับ